ทริป Countdown เชียงใหม่ตาก วันที่ 28 ธันวาคม 68 ถึง 2 มกราคม 69 เราเริ่มออกเดินทางจากบ้านน้องนะคะ แล้วก็แวะไปทานอาหารกลางวันกัน ที่ร้านหน้าผาปลาทอดมัน จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
เถียงนาบรรยากาศดีมากเลยค่ะหม
ทานเสร็จก็แวะไป ทานของเล่นๆกันนะคะ
ู โอ้มีน้ำด้วย
ที่ร้านเถียงนาจังหวัดตาก
อ่า
เป็นร้านของหลานครูหมูพูนทวีเพื่อนเขมาค่ะ
ของแม่ผง
ดีใจแทนหลานหมูนะคะ ร้านเขาขายดีมากเลย
เถียงนาที่จังหวัดตากนะคะ เออ
อยู่เขาของเขาอยู่สวนเหรอ
เขาไปเอาน้ำ
หาที่ที่จะจอดถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
มันจะมืดแล้วเนี่ย เพราะว่าทางนั้นอ่ะ ยังหาแสงนะมันจะมืดละ
ยูสุค่ะ
ชาเขียวเลมอนเนด
เดี๋ยวให้เขาถ่ายให้เรา จากตากเดินทางต่อไปที่เชียงใหม่เลยนะคะ มาทานที่สวนอาหารเรือนแพค่ะ ทานอิ่มแล้วก็เข้าที่พักที่สวอนคีรีรีสอร์ทแม่ริมค่ะ เช้าขึ้นก็เดินมาสำรวจรอบๆที่รีสอร์ทนะคะ เพื่อที่จะไปทานอาหารตอนเช้า วิวธรรมชาติดีมากค่ะ
เรือนห้องพักของเรานะคะ
เราพักอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเลยค่ะ
ก็จะติด สระว่ายน้ำเล็กๆ อาคารเล็กวิว2ค่ะ อาคารเล็กวิว1 Sleeping
บรรยากาศธรรมชาติ ที่ทานอาหารเช้าอยู่บนชั้น2เนี่ยค่ะ ที่รับรองแขกตรงห้องอาหารเช้าที่เรามาทาน
ตอนเช้า
แล้วเราก็แวะไปรับแมวนะคะ เพื่อไปเที่ยวด้วยกัน วิวที่บ้านแมวถ่ายรูปและสวยมากค่ะ รับแมวเสร็จแล้วเราก็เดินทางไปทานอาหารกลางวันกันต่อ ที่ร้านครัวข้าวซอยขาใหญ่
แม่แจ่ม
แล้วเราก็เดินทางต่อไป
ลุงเดี๋ยวเรามาดูไฮเดรนเยียที่ไหนนะคะ
ที่บ้านไร่ไฮเดรนเยียภูตะวันเขาขุนแปะ
ไร่ภูตะวัน
เราต้องมาจอดรถแล้วก็ขึ้นรถของท้องถิ่นเขาขึ้นไปซึ่ง คันหนึ่ง
ขุนแปะ
คิดคันละ500 บาทก็ มาถึงบ้านไร่ไฮเดรนเยียภูตะวันแล้วก็เสียค่าเข้าคนละ50 บาทค่ะ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะคะถ่ายรูปออกมาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาเที่ยวสวนไฮเดรนเยียกันเนาะ เนาะ
สวยมากเลยถ่ายดอกไม้
เลิกเลย ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้า
ใช่ใช่ ถ่ายรูปเสร็จเราก็กลับไปที่รถตู้เราจอดรออยู่
ร้านสุกี้ช้างเผือก
แล้วเดินทางต่อไปทานสุกี้ช้างเผือก ที่เชียงใหม่กันค่ะ ไปเที่ยวและอิ่มกันทั้งวันแล้ว เราก็ต้องกลับที่พักสิคะและติดตามพวกเราได้ใหม่ในวันต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนบ้างเพราะยังเหลืออีกหลายวันเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ